สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาชมข้าวนาปังครับผม อ่าก็ เฮ็ดไว้อยู่ประมาณ สามสี่ ไร่นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ กะมาไล่นกครับผมพี่น้อง นกมันก็มันลงกินข้าวครับผม กำลังแก่ครับผม ประมาณนี้ครับ หม้องนี้ก็จะเป็นซุ้มครับผมพี่น้องผม เป็นซุ้มที่ไล่นกเขานะครับ ครับเสียก ผูกไว้เขย่าครับ อันนี้ก็คือเป็นด่างมองครับผม เอาไว้กันนกครับ เพื่อมันมากินข้าวครับผม ข้าวก็ เริ่มสิได้เกี่ยวแล้วครับพี่น้อง เริ่มแก่แล้วครับผม นี่ครับ เหลืองกำลังดีครับผม บรรยากาศก็ดีครับผม ตอนแลงครับประมาณหกโมงครับ คุณครับบินไปแล้วครับผม เป็นหมู่ครับ เบิ่งครับมาเป็นหมู่ครับผม เบิ่งครับลงให้พุ่นแล้วครับผม หม้องสูบน้ำเราก็อยู่ติดคลองครับ อันนี้ก็คือ เถียงนาที่เราพักครับผมพี่น้อง เถียงอยู่นี่ครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาไล่นกฟังพี่ครับผม หม้องนี้ก็จะเป็นหม้องคาสะดุ้งใหญ่ครับพี่น้อง เวลาน้ำมาครับผม คาสะดุ้งใหญ่เราเวลาน้ำมาเราก็ได้เอา ด่างมากางเนาะครับผมเป็นคลองน้ำ เถียงนาเราก็ ตอนนี้ก็เป็นหกโมงแลงแล้วครับเวลา คุณครับฟังพุ่นเพิ่นก็เฮ็ดคือกันครับผม ต่างคนต่างไล่นกครับพี่น้องแม่นหมดเลยครับผม แม่นหมดครับ แต่ฟังพี่จะเป็นเคียนนะครับผม เป็นเคียนครับเห็นภูครับผม เป็นเคียนสระน้ำใหญ่ครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาไล่นกฟังพี่ครับผม นกนี่มันมาหากินข้าวครับพี่น้องเขาก็ต้องไล่ครับ บ่ไล่บ่ได้ครับผม มันมา ทีละเป็นร้อยครับผม เป็นร้อยตัว เก็ดกินข้าวเขานี่คักกว่าหนูกินอีกครับผมพี่น้อง คันมันได้ลงมาเป็นหมู่ เดี๋ยวผมสิมาไล่หมู่นี่ให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม นี่ครับมันลงให้นี่ครับผม นะย่างไปเรื่อยๆครับ พุ่นครับ มันเริ่มแล้วครับ ไล่กับบ่อยากหนีเด้อครับผม กระโพกเขานี่ จุดไล่หลายเชี่ยแล้วครับผมหนีเข้าเดี๋ยวกับไม้อีกคือเก่าครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้นี่ครับผม ตั้งกล้องไว้นี่แล้วผมเปิดตีสั้นนั่นนี่ไล่มันครับผมมึงมันจะบินขึ้นประมาณซื่อนี่ครับผม ลองเบิ่งครับ ย่างหลายแล้วครับผม บินขึ้นครับผมฝูงเป็นร้อยครับ ฝูงเป็นร้อยครับผมพี่น้อง เดี๋ยวสิมาไล่อยู่ซื่อนี่อีกครับผม ทางนี้ครับ ประมาณนี้ครับผม ครับไปแล้วครับไปแล้วครับ เป็นฝูงครับผม ไปแล้วครับแตกกันมาแล้ว เดี๋ยวเขาต้องมาสั่นซื้อนี่ครับผม เขาต้องสั่นหลักนี่ครับ มึงมันจะขึ้นอยู่ฝั่งนี้ครับผมมึงมันจะขึ้น แต่ผมจะซูมกล้องเข้าไปอีกครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับฟังทีครับ มาแล้วครับเป็นฝูงครับผม ไปแล้วครับคุณ ฝูงโคตรใหญ่ครับผม ไปลงของเพื่อนแล้วครับผมอยู่พุ่น พุ่นละเชียงน้าหน่อยพุ่นละครับผมมันไปลงแล้ว เฮาก็มาชมเบิ่งเถียงนาที่พักเฮาอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับผมก็ประมาณนี้ครับ อากาศก็ดีครับผมก็มีด่างมองไว้ใส่ปลาพร้อมครับ นี่ครับผม นี่ก็คือรถส่วนตัวเฮา มีขาสะดุ้งพร้อมครับผม นี่ก็แผงโซลาร์เซลล์ครับ ติดเคียงโซลาร์เซลล์นะผมมีเปลนำครับ ไว้นอนเว้นเย็นๆครับไล่นก ฝั่งนี้ก็จะเป็นคลองน้ำครับพี่น้อง ก็เอาด่างเฮามองเฮาครับ ไว้มาดักปลา กินครับผม มื้อนี้เฮาก็มานำกันสามคนครับ คนหนึ่งเขาก็ไล่นกอยู่ฝั่งพุ่นครับผมพี่น้อง สมภาพเข้ามาครับผม นี่ครับผมฐานไล่นกเวลามันลงมากินข้าวครับ ทางนี้อาจจะเป็น แม่เฒ่าครับผม
ปิ้งปลา
ปิ้งปลาครับ
ปิ้งปลา
ปิ้งปลาหมกปลาครับผม
ปิ้งปลาหมก หมกปลา
เตาถ่านเขาก็
ขุดเองทำเอง
ขุดเอาครับผม <laughs> ขุดเอาทำเองครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบังลมครับสังกะสีเฮา ประมาณนี้ครับ หมกปลาปิ้งปลาครับผม
เตาโบราณ
เฮ็ดปานเตาโบราณครับผม <laughs>
<laughs> ขุดดินเฮ็ดเตาเอง
เวลาก็เฮาก็หกโมงกว่าแล้วครับผมพี่น้อง บรรยากาศครับผม บรรยากาศเถียงเฮา เป็นที่หลับที่นอนครับพี่น้อง ทางนี้ครับ
เป็นขนาด
อากาศก็ดีครับผม อันนี้ก็จะเป็นหม้อแปลงโซลาร์เซลล์เฮาครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นหม้อจ่ายไฟครับผม ต่อจากโซลาร์เซลล์เฮาอันนี้ก็เป็นหม้อแบตเฮาครับ ตรงนี้จะเป็นหม้องทำครัว ทำอาหารเฮาครับผมพี่น้อง ประมาณนี้ครับ เฮาก็สิตั้งแคมป์อยู่บนนี้แล้วครับผม ฟังพี่เพิ่นก็เฮ็ดนาปังคือกันครับพี่น้อง นี่ครับผมต่างคนต่างนอนนา คือกันครับ นอนนาไล่นกไล่กาครับ